ตัวบ้านไม่ติดกันเลย ไม่มีอะไรติดกันเลย
มีแค่ที่นี่
ที่เดียว
ปกติคำว่าบ้านแฝดที่อื่นคือติดกันอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เรื่องจริง ติดกันอย่างนี้เลย Bonjour madame แม่ทักทายคุณผู้ชมนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสแบบนี้แน่นอนค่ะดิฉันมีมาดามนะคะที่จะพาคุณผู้ชมรวมถึงตัวดิฉันด้วยเนี่ยไปเยี่ยมชมโครงการในสไตล์ฝรั่งเศสโอ้ยแต่แล้วดิฉันเหมือนอยู่ในปารีสเลยค่ะนะคะโอ้ยแต่ตอนเนี้ยเมื่อไหร่มาดามจะมาคะเนี่ยโอ้ยร้อนมากเลยนะคะอ้ายมาพอดีเลยค่ะมาดามสวัสดีค่ะ Bonjour
Bonjour กาลาบาตู
ได้ได้เลยค่ะได้นะถึงแม้หน้าตาเราจะไม่ให้แต่สำเนียงเราพอได้อยู่อ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะมาดามค่ะ
ชื่อก้อยนะคะ เป็นเซลล์ของหมู่บ้านนิราวิลล์ไอริชค่ะ
โอ้โหนี่คุณผู้ชมแค่ฟังชื่อโครงการนิราวิลล์ไอริช ไอฉันริสรวยฉันรวยโอ้ยตายแล้วจะเหมาะสมกับโครงการเรายังไงและจะมีสไตล์ฝรั่งเศสในรูปแบบไหนถ้าเกิดพร้อมแล้วไปกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่ฉันแอบเห็นค่ะนี่ก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงเลย
อิฐมอญแดงทั้งหลังเลยค่ะ
ว้าวคือเน้นการอยู่แบบระยะยาวแบบยาวนานไปเลยทีเดียวแบบว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมามีปัญหาจุกจิกเก็บนู่นเก็บนี่
ใช่ค่ะ หลักๆที่เนี่ยจะเน้นโครงสร้างเป็นหลักเพื่อรองรับที่ลูกค้าจะอยู่อาศัยในระยะยาวนะคะ ก็ตัวบ้านเป็นก่ออิฐแดง อิฐมอญแดง หน้าบ้านหลังบ้านลงรถของเราลงเสาเข็มให้หมด ก็คือจะไม่ทรุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรามายืนอยู่บริเวณหน้าบ้านตัวอย่างกันแล้วนะคะคุณก้อยขาอันนี้คือบ้านอะไรเอ่ย
อันนี้ทาวน์โฮมสองชั้นค่ะ
นี่ทาวน์โฮมสองชั้นเหรอคะดิฉันนึกว่าบ้านแฝดนะคะที่สำคัญแล้วนะคะการตกแต่งต่างๆสวยงามในสไตล์ฝรั่งเศสเลยเดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในกันสักนิดนึงดีกว่านะคะว่าทาวน์โฮมสองชั้นของเราเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงและ layout เป็นยังไงกันบ้างค่ะมาเลยค่ะเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับอย่างแรกเลยนะคะนั่นคือ living room คือความพิเศษของเขาเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีความคลาสสิกนะคะมีความโล่งโปร่งและที่สำคัญทุกอณูเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงพอถัดมาทางด้านนี้ในโซนของด้านนี้เขาแบ่งออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะให้เห็นเลยในแต่ละฟังก์ชันนะคะด้านนี้ก็จะเป็นครัว
ใช่
อ๋อ แล้วก็จะมีโซนด้านนี้
ตัวนี้จะเป็นห้องนอนด้านล่าง
ก็ไม่ได้เล็กนะคะคุณผู้ชมคะมาดูได้เลยอาจจะเป็นห้องนอนถ้าเกิดไม่มีผู้สูงอายุอาจจะเป็นห้องทำงานอะไรอย่างนี้นะคะงั้นเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกัน อ่ะโอเคค่ะห้องนอนเล็กคือเป็นห้องนอนแล้วคุณยังสามารถที่จะใส่ตู้เสื้อผงเสื้อผ้าอันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนเนาะอันนี้อีกหนึ่งห้องนอน
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะคะอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่หรือยัง
อันนี้ยังค่ะ
ยังไม่ใหญ่เหรอ
ใช่
ดิฉันว่าห้องนอนใหญ่แล้วนะเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะยังไม่ใช่ห้องนอนใหญ่เดี๋ยวไปดู master bedroom กันว้าว คือนอกจากกว้างแล้วยังรู้สึกโล่งแล้วเนี่ยด้านนี้ค่ะ walk in closet แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมเราก็จะแบบว่าเหมือนแยกโซนออกมาทางด้านนี้
ใช่ ค่ะ
ตรงเครื่องแป้งอยู่ด้านนี้นะคะให้เห็นนิดนึงคุณก้อยขาเราย้ำอีกทีหนึ่งนะคะตรงนี้ที่เราอยู่นะคะต้องบอกว่าเป็นทาวน์โฮมสองชั้นกับฟังก์ชัน
สี่ห้องนอนสามห้องน้ำค่ะสองที่จอดรถ
แหมฟังแบบนี้แล้วแล้วก็พาคุณผู้ชมไปดูกันมาแบบนี้แล้วอยากรู้ราคาแล้วสิ
อยู่ที่สองล้านต้นๆกลางๆแค่นั้นเอง
โอ้โห แต่คือคุณได้ฟังก์ชันการก่ออิฐมอญโครงสร้างที่แข็งแรงทนทานแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
นอกจากเราจะมีทาวน์โฮมสองชั้นแล้วอันนี้นิราวิลล์ไอริชของเราเนี่ยยังมีบ้านรูปแบบไหนคะ
จะเป็นบ้านแฝดสองชั้นค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่ตรงนี้เองใกล้ๆมาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันแบบว่าหายตัวมานะคะเพราะว่าแหมอยู่เมืองปารีสนะคะฝรั่งเศสแบบนี้เอ๊ะอ้าว แล้วคุณก้อยหายไปไหนเนี่ยอ๋อลืมเสกมาค่ะเฮ้ย มาแล้วค่ะคุณก้อยค่ะคุณก้อยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันคะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านแฝดสองชั้นค่ะ
บ้านแฝดสองชั้นแต่เหมือนเป็นอาณาจักรของดิฉันเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกัน
ได้ค่ะ
ว่าบ้านแฝดที่เปรียบเสมือนบ้านเดี่ยวนะคะของนิราวิลล์ไอริชของเราจะเป็นยังไงอ่าเข้ามาถึงปุ๊บแน่นอนว่าสิ่งที่เราจะเจออย่างแรกก็คือ living room ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากห้องรับแขกของเรานะคะตรงนี้แบบว่าโซฟาตัวองค์ตัว L อะไรได้หมดมานะคะทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนรับประทานอาหารเขามีมาให้แบบเราต่อเติมสำหรับต่อเติมนี้เลยไหมคะหรือเป็นแบบนี้เลย
ก็จะเป็นหลังบ้านโล่งๆลูกค้าทำเองค่ะ
อ๋อ ก็คือแบบว่าอ่ะเราเผื่อมาแล้วแหละนะคะเผื่อใครที่แบบว่าเอ๊ะอยากจะต่อเติมนะคะอยากจะทำเป็นแบบว่าเป็นครัวนะคะต่างๆก็คือทำมาให้ดูเลยว่าตัวอย่างเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วแบบกว้างมากใหญ่มากค่ะถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบแบบอาจจะเป็นครัวไทยแบบใหญ่ๆอย่างนี้นะคือได้เลยถัดมาทางด้านนี้ค่ะเราจะมีเป็นห้องนอนข้างล่างนะคะโซนด้านล่างก็อย่างที่บอกจริงๆแล้วอาจจะมีผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
นะคะก็จะเป็นห้องนอนล่างด้านนี้เดินมาดูทางด้านนี้กันอันนี้ห้องน้ำห้องที่หนึ่ง
ใช่
อันนี้ประตูได้แบบนี้ด้วยไหม
ได้แบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ
ได้แบบนี้เหมือนกันนะคะไม่มีที่ไหนนะคะเฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้น Master Bedroom นี่ สวยหรูดูดีมากค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคุณสามารถวางเตียง king size ต่างๆได้เลยนะคะแล้วก็มี walk-in closet ด้วยเขาจะแบ่งโซนที่ให้รู้สึกความเป็นส่วนตัวสำหรับนอนแยกต่างหากมาด้านนี้
ใช่ค่ะ
walk-in closet ของเรานะคะโอ้ด้านนี้ค่ะ ดิฉันชอบมากเลยค่ะ <laughs> นะคะและแน่นอนค่ะนะคะว่า Master Bedroom ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วย ในส่วนของห้องน้ำ Master Bedroom นะคะเราใช้ของ American Standard นะคะหมดเลยทางด้านนี้เราก็จะเจอกับห้องน้ำนี้เป็นส่วนกลาง
ใช่ค่ะ
เป็นแบบว่าส่วนกลาง โอ้โหห้องน้ำกลางก็กว้างใหญ่เชียวคุณผู้ชมคะคือแบบกว้างนะไม่ได้แบบว่าแคบเลยอันนี้อ่ะอันนี้เป็นห้องน้ำห้องที่สามเลยค่ะด้านล่างหนึ่งด้านบนสองนะคะถัดมาทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะอาจจะเป็นห้องนอนลูกก็ได้ เป็นห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราไปดู master bedroom มาแล้วนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่เราสามารถตกแต่งไว้สำหรับลูกน้อยของเราได้เลย นะคะแล้วก็ถัดมา ด้านนี้ค่ะ อีกหนึ่งห้องนอน โหเป็นแบบว่าใหญ่โตมากจริงอะ คือบางคนอาจจะแบบเป็นครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยคือเหมาะมากเลยนะนี่นะคะก็มีแบบว่าพื้นพงพื้นที่หลังจากที่เราวางเตียงแล้วห้าฟุตต่างๆนะคะก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะในการเดินออกเดินเข้าต่างๆได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ อุ๊ยตายแล้วคุณผู้ชมค่ะอุตส่าห์แอบมาจิบชาอยู่ข้างบ้านยังตามมาเจออีกเหรอคะ นี่คืออีกหนึ่งโซนที่ดิฉันชอบมากโซนข้างบ้านมันเหลือเชื่อมากคุณผู้ชมว่าคุณสามารถตกแต่งในสไตล์นี้ได้เลยคุณก้อย
ใช่ค่ะ กว้างมาก
คือ ใช่คือแบบบริเวณข้างๆบ้านกว้างถึงขนาดคุณสามารถตกแต่งเป็นโซนนั่งจิบชาสบายๆแบบนี้ได้เลยแม้พูดมาสักขนาดนี้แล้วคุณก้อยหลายคนคงอยากจะรู้แล้วสินะคะว่าราคาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเห็นแบบเรียบหรูอลังการงานสร้างสักขนาดนี้
ราคานะคะก็จะอยู่ที่สามล้านเก้าแสนเก้าแต่ว่าเราจะมีส่วนลดให้ด้วย
นี่มีส่วนลดพิเศษอีก
ใช่
ก็คือสามล้านกว่าแล้วก็มีส่วนลดเพิ่มมาอีกที่สำคัญการเดินทางก็สะดวกสบายเรายังใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ
นะคะโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าโรงเรียนต่างๆมากมายนะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเรากันได้เลยนะคะ
โครงการอยู่ถนนเศรษฐกิจซอยวัดพันธุวงศ์ค่ะ เข้าซอยมา เก้าร้อย เมตรอยู่ซ้ายมือเท่านั้นเองค่ะ
นี่เดินทางก็ง่ายด้วยแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของเราสองคนลงแล้วนะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ